สวัสดีค่ะ กลับมาพ้อกับฉวีวรรณร้านขายของชำน้อยๆคือเก่าค่ะ กลับมาพ้อกันก็มีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่ฟังอีกคือเก่าค่ะ มื้อนี้ก็สิมาเล่าให้ฟังในเรื่อง ทำเลร้านควรจะเป็นอย่างไร ทำเลร้านมีส่วนสำคัญที่สิช่วยให้เราขายได้ขายดีหลายๆเลยค่ะ ทำเลดีเป็นจั่งใดค่ะ ทำเลดี อ่า ที่สิมาเล่าสู่ฟังที่เขาเอิ้นว่าทำเลทองประกอบด้วยสามข้อหลักๆค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ทำเลอยู่ในชุมชนแบบคือบ้านนอกบ้านนาบ้านเราอะ ถ้าคิดอยากมาเปิดร้านเนาะค่ะ ถ้า ถ้าบ้านเราอยู่ในชุมชนอยู่ใน เอ่อ ใจกลางหมู่บ้าน ซ้ายขวาหน้าหลังสิมีแต่บ้านคน เราก็สิเฮ็ดให้เราได้ลูกค้าจั่งใด อ่า เพิ่นสะดวกอยู่ใกล้บ้านเราเพิ่นก็ต้องมาหาเราค่ะ อยู่ในแหล่งชุมชน อยู่ในย่านธุรกิจ หรืออยู่ในแหล่งท่องเที่ยวค่ะ อันนี้เป็นข้อที่หนึ่งที่ เอ่อ เอิ้นว่าทำเลดี ที่เรียกว่าทำเลดีเนาะค่ะ ข้อที่สองก็คือการสัญจรสะดวก มองเห็นร้านอยู่ร้านเราสิ เอ่อ หาง่ายง่ายอยู่ใน เอ่อ มีจุดเด่น หาง่ายแบบนี้ล่ะค่ะ แล้วก็ เอ่อ ที่จอดรถสะดวก อันนี้ก็อยู่ถือว่าเป็นทำเลดีข้อที่สองค่ะ ข้อที่สาม อ่า บริเวณนั้น ถ้าอยู่ในแหล่งชุมชนก็คือโดยปกติก็สิมี เอ่อ ร้านค้าหลาย ร้านคู่แข่งหลาย ก็ให้เราประเมินคู่แข่งในบริเวณนั้น แล้วก็ เอ่อ วางแผนในการเปิดร้านให้ดีค่ะ ทำเลดีก็สิประมาณสามข้อที่เล่าสู่ฟังค่ะ แล้วถ้าทำเลไม่ดีค่ะ ถ้าทำเลบ่ดีเลือกบ่ได้แบบ เอ่อ อย่างเช่นเราสิกลับมาอยู่บ้านเรา เราก็ต้องเปิดร้าน เปิดร้านค้าอยู่บ้านเรา เพราะว่าเราบ่ต้องไปเช่าร้านไปเสียค่าเช่าแบบนี้ค่ะ ถ้าทำเลไม่ดีเราสิเฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะ กรณีแบบอยู่ร้านฉวีวรรณก็ถือว่าทำเลบ่ดี เพราะว่า เอ่อ มีเป็นหมู่บ้านแล้วก็บ้านอยู่ข้างข้างหมู่บ้านเลยค่ะ ก็เป็น เอ่อ ด้านหลังก็เป็นป่า ด้านข้างด้านหลังสิมีหันหน้าร้านที่ ที่สิ เอ่อ ที่มีคนในหมู่บ้านมาร้านฉวีวรรณเนาะค่ะ ถือว่าทำเลบ่ดี แต่ว่าถ้าเราต้องการเปิดที่บ้านเราเองค่ะ กรณีร้านฉวีวรรณถือว่าทำเลบ่ดี เอ่อ เพราะว่าอยู่ข้างข้างหมู่บ้าน ทำเลไม่ดีแต่ว่าก็ถือว่าทางสัญจรสะดวก เอ่อ มีรถ รถผ่านสามารถ เอ่อ ขี่รถมาหาได้ ได้ง่าย แล้วก็ร้านคู่แข่งก็บ่หลาย เพราะว่าอยู่นอกหมู่บ้านเนาะค่ะ เราอยู่ไกลหมู่ ถ้าเราหาย ขายสินค้าคือหมู่แบบเพิ่นต้อง คนในหมู่บ้านก็ต้องบ่ออกมาหาเราแน่นอนค่ะ เรา เพราะฉะนั้นการแก้ไขส่วนหนึ่งที่ฉวีวรรณ เอ่อ เฮ็ดมาเจ็ดปีก็คือหาสินค้าที่แตกต่างที่ร้านข้างในบ่มี เพิ่นนึกถึงว่าเพิ่นต้องซื้อต้องใช้อันนี้ ก็คือต้องมาร้านฉวีวรรณแบบนี้ค่ะ ก็เอาจริงจริงแล้วนะคะ ถ้าเรามีความตั้งใจว่าสิเปิดร้าน ผู้ใดมีความจำเป็น อันนี้บ่ได้แนะนำว่าเปิดร้านแล้ว แล้วต้องดีต้อง เอ่อ คะ ร่ำรวยหรืออิหยังเด้อค่ะ อันนี้มาเล่าสู่กันฟังเนาะ ถ้าผู้ใดมีความจำเป็นที่ต้องกลับมาอยู่บ้าน บ่รู้สิ เอ่อ เฮ็ดอาชีพหยัง แล้วก็คิดว่าสิเปิดร้านค้า เอาจริงจริงนะคะ มันอยู่ที่ความตั้งใจเราก็ส่วนหนึ่ง ถ้าเราเปิดแล้วเราก็ต้อง เอ่อ พยายามหาลู่ทางค่ะ เราสิ เราสิรู้เองเวลาเราเปิดร้านว่าเราสมควรสิเอา สิเฮ็ดจั่งใด สิเอาสินค้าอิหยังมาวางขายเพื่อให้เหมาะสมกับพื้นที่ร้านเราค่ะ ถ้าเราได้เริ่มเปิดแล้วเราก็สิเรียนรู้จากลูกค้าในพื้นที่ของเราเองค่ะว่าเราควรสิเอาสินค้าอิหยังมาขายและสิเฮ็ดให้เราอยู่ได้ค่ะ เราก็สิ อ่า เกิดการปรับตัวจากประสบการณ์ของเราไปเรื่อยเรื่อยเลยค่ะ แล้วก็แนะนำเลยว่า เอ่อ สมมุติว่ากลับมาอยู่บ้านเราสิมีเฮ็ดการเกษตรอิหยัง อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด อ่า มีรายได้ทางเดียวค่ะ ให้พยายามคิดหาแนวทางเฮ็ดเสริมกันไปกับร้านขายของชำเราค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อค่ะ มื้อนี้ก็มีเรื่องมาเล่ามาแชร์ให้ฟังประมาณนี้ค่ะ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามช่องฉวีวรรณ ปันสุขไว้แหน่เด้อค่ะ มีเรื่องราวดีดีก็สินำมาเล่าสู่ฟังคือเก่าค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ